สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้เรามาตอบคำถามจากทางบ้านกันนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของทีมเนโครโพลิสนะครับโดยที่ไม่มีตัวของน้องปืนกลธาตุน้ำนะครับผมก็จะพูดว่ายังไงดีคือตอนนี้ปืนกลธาตุน้ำเองมันก็ไม่ได้แจกเนาะแล้วก็คนที่มาเล่นหลังๆเนี่ยก็หายากนะครับวันนี้ก็เลยจะใช้ monster ทดแทนนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยตัวนี้เป็นตัวที่แจกนะครับแล้วก็ฟรีนั่นเองนะครับสำหรับตัวของน้องหลอดแวมนั่นเองนะครับ ก็ จริงๆเรื่อง speed turn เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นโชว์แล้วว่า speed turn ของ monster แต่ละตัวยังไงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าขออนุญาตอธิบายลง detail สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะ pattern แรกนะครับผมแนะนำเป็นตัวของหลอดแวมเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยนะครับแนะนำเป็นตัวแบบ buff ดาบสร้าง buff ดาบ buff ดูดเลือดทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้นและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยนะครับคือตัวเนี้ยมันตีหลายฮิตนะครับผมพอมันใช้ skill 3เสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้ skill 2หรือ skill 1อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันตีหลายฮิตมันทำให้ตัวของเกราะเนโคเนี่ยแตกค่อนข้างง่ายตัวนี้มีหน้าที่คือ buff ดาบให้เพื่อนอย่างเดียวเลยนะครับ buff ดาบแล้วก็มาซ้อๆเกราะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็คือตัวของ อินุธาตุน้ำนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งตัวที่2เนาะตัวนี้มีหน้าที่คือดึงเพื่อนไปทำ damage นะครับแล้วก็หน้าที่หลักๆคือเกราะแตกให้ได้นะครับผมแล้วก็ตัวที่3นะครับก็คืออินุธาตุไฟอันนี้ก็มีหน้าที่คือเกราะแตกนะครับแล้วก็ทำ damage นะครับผมแล้วก็ตัวที่4ตัวที่5นะครับมีหน้าที่คือพยายามแบบค่อยๆแซม damage นะครับเป็นตัวแซม damage ทำให้จบไวขึ้นนั่นเองนะครับก็ monster ทั้งหมดเนี่ยถ้าจะหายากสุดน่าจะเป็นตัวของแอสตานะถ้าใครที่ไม่มีตัวของแอสตานะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกให้แล้วกันนะครับจะพยายามแบบทำคลิปแบบแยกให้ต่างหากเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะภาพรวมเดี๋ยวให้ดู rune อีกครั้งหนึ่งนะครับหนุ่มๆมาประมาณนี้นะครับ ภาพรวมนะตอนนี้คือคนขอเกี่ยวกับเรื่องคลิปลงดันมาเยอะมากนะพยายามทยอยทำให้อยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้มีแรงในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับไปเริ่มกันนะครับ ก็เป็น ขอเรียกว่าเป็นอีกตัวของ ทีมหนึ่งที่ค่อนข้าง safe มากนะครับชัวร์เลยใช้คำว่าชัวร์เลยดีกว่านะครับ monster หายากสุดน่าจะเป็นตัวของแอตตานะครับผมหรือลาพิษไฟนั่นเองนะครับผมที่เหลือก็น่าจะหาไม่ได้ยากมากเลยครับผมมันแจกอ่ะมันแจกหมดเลยอ่ะ มันแจกหมดเลยทุกคนประมาณนี้นะครับ หลักๆก็พยายามเอา monster ที่มีการดึงเพื่อนเนี่ยไปทำ damage ด้วยจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันจบ turn ไวนั่นเองนะครับผม โกเลมได้ตีทีนึงนะครับแล้วก็สวนนะครับแล้วก็สวนประมาณนี้นะครับ turn ไวมากอันนี้จะดึงแอตตานะครับ keyword คือพยายามทำยังไงได้ให้ตัวของน้องน่ะดึงแอตตาไปนะครับผมประมาณนั้นเลยนะฮะนี่ แต่มันเป็นตัวที่สามารถเจาะ damage บอสได้ค่อนข้างดีมากๆนะมันตีหลายฮิตพูดง่ายนะครับ ประมาณนี้เลยครับ แนะนำใส่เป็น rune Extra Turn Counter นะครับมันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะนี่ ตีแอตตาตีปุ๊บ เกาะแตก กิฟฟอนจิกไข่ป่ะปึ้ง โอ้แต่กิฟฟอน skill 2เมื่อกี้บอสน่าจะไปวันนะแต่ว่าทีมนี้อาจจะไม่ได้เร็วเท่ากับตัวของทีมปืนกลนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีคนที่แบบตีหลายฮิตขนาดนั้นเต็มที่ก็จะพวกกิฟฟอนนะครับผมกิฟฟอนที่คอยแซม damage หรือแบบแอตตาที่คอยแซม damage ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้เราต้องปิดเกมให้ได้แล้วไม่งั้นแหละบอสมันจะดึงอีกรอบหนึ่งนะครับทีมก็ไม่ได้ไวแบบเวอร์วังอลังการมากครับเพื่อนๆก็กลางๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เร็วเวอร์ครับนะประมาณนาทีกว่านะครับประมาณนาทีกว่านะครับแต่ว่าถ้า AI ฉลาดเนี่ยประมาณนาทีเฉลี่ยเวลาจะดีมากถ้า AI ฉลาดเนี่ยประมาณนาทีนะครับประมาณนั้นนะครับ buff ดาบมานะครับผมแล้วก็ตีตึกๆแล้วก็อินุก็จะเป็นตัวลากนะครับผมแล้วก็นุไฟลากแล้วก็จะเป็นตัวของแอสตาแล้วก็ตัวของกิฟฟอนนะครับนะ buff ดาบมาตีตึกๆนะครับแล้วก็เกาะแตกไม่ติดเกาะแตกไม่ติดอีกงานซวยครับถ้าเกาะแตกไม่ติดเนี่ยจะช้าหน่อย keyword หลักๆเนี่ยจะเป็น2นุเลย2นุเนี่ยจำเป็นต้องพยายามทำเป็นตัวแบบ ที่มีแม่นยำหน่อยทุกคนคือมันต้อง burst เกาะแตกให้ติดอะถ้า burst เกาะแตกไม่ติดเนี่ยงานเมาครับผม <laughs> อันนี้พูดตรงๆว่างานเมางานหมัดเลยทันทีนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมควรสวยงามครับ หวานเจี๊ยบ ดึงมาครับไหนให้ดูสัก3รอบนะเพื่อนๆนะ จะได้รู้ว่า mechanic ของมันเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อใครที่ไม่เข้าใจ mechanic ของการเล่นทีมนี้นั่นเองนะครับแต่ว่า damage อาจจะต้องแรงนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่าเรามีจังหวะในการปิดบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมdamage อาจจะต้องถึงนิดหน่อยนะครับผม rune เนี่ยผมว่าทำไม่ยากมากนะปัจจุบันนี้ rune แจกมันเยอะนะ เนี่ยเกาะแตกไม่ติดงานซวยเนี่ยเกาะแตกไม่ติดถ้าเกาะแตกไม่ติดเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าเสียเวลามากนะผมจริงจังนะครับเกาะแตกไม่ติดเนี่ยคือเสียเวลาสุดๆนะครับ ลืมไป เกาะแตกไม่ติดนะครับงานงอกอันนี้เกาะแตกติดสวยถ้าเกาะแตกติดนะสบายถ้าเกาะแตกไม่ติดนะเหนื่อย <laughs> บอกได้คำนึงว่าเมื่อยเท่เรา อันนี้เคาน์เตอร์ไปครับผมนี่เคาน์เตอร์ไปนะครับแป๊บเดียวเกาะมันจะถูกทลายไปแล้วเห็นไหมตีตึก ลาพีตีครับเรียบร้อยจอดครับผม easy โบนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับมารอดูรอบสุดท้ายกันครับ1 นาทีครึ่งครับเวลาของเนโคอันนี้พูดแบบไม่ปิดเลยนะ ทำได้1 นาทีก็ถือว่าเก่งแล้วครับเพราะว่าเนโคมันแบบ มันสุดยอดสุดก๋วยเตี๋ยวทุกคน เนโคเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขคือต้องทำลายเกาะก่อนนะครับมันก็เลยช้าหน่อยนะครับผม ก็ต้องทำลายเกาะตัวของบอสก่อนเนี่ยครับมันก็เลยช้านิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ easy ถ้าไม่มีตำแหน่งของแอตตาไฟก็ใช้ damage แบบที่มันตีหลายๆฮิตนะครับแล้วก็พยายามทำ damage หนักๆหน่อยอย่างเงี้ยครับอย่างพวกแบบ damage ล้นๆอย่างเงี้ย damage แรงๆเงี้ยหรือแบบตัวละตีหลายๆฮิตก็ได้นะครับแต่ว่าพยายามให้แบบยืนพื้น damage หนักๆหน่อยนะครับ ใบซะสวยเลยนะอีหอยหลอดโอเคจิกไข่ใบสวยครับ ง่ายๆครับ combo ทำยังไงได้ให้ตัวของแอตตากลับมาใน turn แรกให้ได้ ไม่งั้นนะคือเราเหนื่อยอะครับ มันจะไม่มีตัว burst damage อะดิ เนี่ย buff ดาบมาครับตีตึกตึกตึกเนี่ยเกาะแตกแล้ว เกาะแตกหน่อยโอ้โหเกาะไม่แตกเกาะแตกหน่อยเออสวยแอตตายิงปึ้งหายครับผมถ้าเป็นแบบนี้ก็สบายครับผมทุกคนเนี่ย easy นะครับผมมา คือขอให้มัน X กับเคาน์เตอร์มันโอเคหมดอะจังหวะนี้เออเคาน์เตอร์สวยตึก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  buff มาแล้วก็ตีตึกตึกตึกเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือ perfect มากๆนะผมโดนเคาน์เตอร์ไปนะครับผมก็ประมาณนาทีกว่าเหมือนเดิมนะครับดูนะประมาณนาทีกว่าเหมือนเดิมนาที6วิครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะกับทีมนี้เวลาก็ถือว่าดีเลยนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ wankung ด้วยนะฮะก็ทีมเนโคเป็นทีมที่ยากอีกทีมหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเอากำลังให้กำลังใจผู้เล่นเริ่มต้นแล้วกันนะครับผมมี